เล่นเอาแฟนๆ ตาค้างทั้งไอจีเมื่อนักแสดงสาวเสียงดี หนูนาหนึ่งธิดาโสภณ ปล่อยภาพพักผ่อนชิลๆริมทะเลมัลดีฟส์ แต่งานนี้ไม่ได้มาชิลธรรมดา เพราะเธอมาในลุคชุดว่ายน้ำวันพีซสุดแซ่บที่แอบเซ็กซี่เบาๆ แต่สะกดทุกสายตา ด้วยผิวขาวเนียนละเอียด ออร่าพุ่งกระแทกใจ จนทะเลยังต้องยอมแพ้ ทุกช็อตที่หนูนาโพสต์บอกเลยว่าไฟลุกมาก ไม่ใช่แค่เพราะวิวทะเลมัลดีฟส์สุดอลัง แต่เพราะความสวยสดใส และอินเนอร์ความมั่นใจของหนูนา ที่ทำให้ภาพเซตนี้กลายเป็นไวรัลทันที แฟนคลับกดไลค์กันรัวๆ คอมเมนต์แทบไม่ทัน พร้อมแห่ชมความเป๊ะปัง และลุคใหม่ที่ทั้งสดชื่น และแซ่บขั้นสุด และอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ภาพชุดนี้กลายเป็น Talk of the ไอ จี ก็คือคอมเมนต์ของหวานใจสุดหล่ออย่างจูเนียร์กรวิทย์ที่ไม่พลาดเข้ามาแซวแฟนสาวด้วยความหวงเบาๆ แต่แอบหวานแรงๆ งานนี้คนโสดมีอิจฉา เพราะเคมีของทั้งคู่ชัดมาก feel แฟนกันแบบเปิดเผยและอบอุ่นสุดๆ บอกเลยว่าทริปนี้ไม่ใช่แค่พักผ่อน แต่เป็นการยืนยันอีกครั้งว่า หนูนาหนึ่งธิดา ยังคงเป็นนางเอกคุณภาพ ที่ทั้งสวย เป๊ะ และมีเสน่ห์เหลือล้น ไม่ว่าจะอยู่ในลุคไหนก็น่ามองไปหมด ใครยังไม่ได้เห็นความร้อนแรงของทริปนี้ รีบเข้าไปส่องในอินสตาแกรมด่วนๆ รับรองว่าเผ็ดสะเทือนทะเลแน่นอน